การพัฒนา ผมเนี่ยเป็นประธานคณะทำงาน ขับเคลื่อนอารยเกษตร ซึ่งเราจะมี 4 โซนที่จะพัฒนาขณะนี้โซนสุดท้ายโซนที่ 4กำลังขับเคลื่อน โดยกระทรวงเกษตรทั้งหมดนะครับมาลงที่นั่นพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นบางครั้งติดอยู่ที่งบประมาณครับ ติดอยู่ที่งบประมาณความคิดดี ทุกอย่างดีหมดแต่ไม่มีงบประมาณในการขับเคลื่อน ฉะนั้น บางส่วนก็ระดมทุนกันได้ แต่บางส่วนถ้าเรามีแผนที่สามารถของงบประมาณได้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สู่ความสำเร็จ ซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรเนี่ยโดยกรมพัฒนาที่ดิน และก็ปศุสัตว์ซึ่งกำลังทำโซล่าเนี่ยได้งบประมาณแล้วแต่รอการอนุมัติงบประมาณมา ในโซนล่างเนี่ยจังหวัดขับเคลื่อนอย่างเต็มที่แล้วโซนอื่นๆด้วยกรมป่าไม้ด้วยกรมอุทยานด้วยได้ตั้งงบไปแล้ว60 กว่าล้านของกรมอุทยานมติครม.ในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าทุกอย่างออกมาขณะนี้เราทำแผนในปี 69 จะส่งแผนภายใน 31 กรกฎาคมนี้ เป็นแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ซึ่งตรงนี้เราสามารถให้หน่วยงานที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่าน วันแผนเกินศักยภาพของท้องถิ่นก็สามารถเสนอเข้าแผนจังหวัดได้แล้ว ซึ่งผมประชุมที่เชียงรายมากับหัวหน้ายุทธศาสตร์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะเสนอโครงการเข้าแผนเพื่อรับงบประมาณในการไปขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็น เรื่องงบลงทุนงบดำเนินงาน ถ้ามีความพร้อมเกินศักยภาพ จากแผนวันแผนก็คือแผนท้องถิ่นมาสู่แผนจังหวัดนะแผนอำเภอแผนตำบลมาแล้ว ก็มาของงบได้ ซึ่งจังหวัดพร้อมที่จะบรรจุเข้าแผนสนับสนุน อันนี้ก็จะให้ขึ้นในการมอบทรัพย์สินให้ไปดูแลในอนาคตก็ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็คิดว่ายุทธศาสตร์จังหวัดก็ครอบคลุมในทุกด้าน ในเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องสิ่งแวดล้อม และเรื่องพุทธอุทยานเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงทุกอย่างยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ได้ด้วย และสร้างแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างดีสายมูเนี่ยเป็นที่ ต้องมานะครับและสายมูเนี่ยเยอะมาก แล้วสายมูเป็นสายที่มีเงินนะครับแล้วก็มารู้วิถีชีวิตเรียนรู้ลักษณะของคนแม่ใจเราก็มีของสิ่งอะไรต่างๆที่เราจะขายได้ทั้งเยอะขายวัฒนธรรม ขาย ผลไม้ ขายวิถีชีวิตที่สำคัญที่สุด เรามี เขาเรียกว่าหนองเล็งทรายที่สวยงามมาก ไม่มีที่ใดในโลกที่จะสร้างไว้ให้แบบนี้ ชลประทานก็มาขุดลอกแล้ว และเรากำลังพัฒนาให้เป็นอารยเกษตรที่เชื่อมโยงตั้งแต่โซนป่า3อย่างประโยชน์4บาทที่อยู่ต้นน้ำนะก็แล้วก็ จากนภานะครับ จากภูผาป่าจากนภาผ่านภูผาเลียบท้องนาสู่มหานาทีนะซึ่งจะเชื่อมโยง story เป็นแนวคิดตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้จังหวัดพร้อมสนับสนุนในทุกๆด้าน และก็เป็นกำลังใจให้นายอำเภอและทุกๆคนนะครับมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่จังหวัดสามารถดำเนินการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนจังหวัดพะเยาได้ ก็พร้อมเสมอครับที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้พร้อมที่จะทำงานร่วมกับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอเอาหมู ฟังเสียงหน่อยสิ
ท่านคณิต
คงหมดแล้วครับเดิน
นะไปเดินครับท่านประปาเข้ามาด้วยวันนี้นี่ประปาสองที่
เอานี่ไงประปา
ช่วย
มีอะไรประปา
น้ำดื่มตลอดเลยครับประปา สนับสนุนตลอด
สวัสดีครับ
ตะวาไปไหน
ฮะ
ตะวาบ้าน
แต่ว่าช่วยปลูกหญ้าแฝกอยู่ครับ
ช่างเปา ออกแบบไปดูก่อนเลยครับจุดแรกที่
แต่ว่าไปไหนห้องครับไอ้ห้องไม่ซุกแล้วครับ
ของไม่ซุกครับของไม่ซุกจุดเดียว
ครับ ครับ อ๋อพอดีช่วยเจ้าบ้านปลูกหญ้าแฝกแล้วตอนบ่ายกับไปเหมือนตันนะครับ
แล้วมันเละก่อนวันนี้เขาได้ก่อน
วันนี้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
พาคณะไปปลูก
ได้ครับ
จะถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปครับ
เอาเป็นริมฝั่งริมนะครับ แล้วพอขยับเดี๋ยวคนผู้หญิงเดินผ่านอย่างเงี้ยนะ
สวัสดี
ใช่คนเดินผ่านผู้หญิงเราลำบากเอาริมเลยผมเดี๋ยวผมไม่ออก
โอเคผมก็นี่ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ อาจารย์สวัสดีครับ ก็ครับตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันโครงการ พุทธมณฑลนะฮะตอนนี้จะขยับจากพุทธอุทยานเป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดพะเยานะก็แล้วก็มี ความคืบหน้าของอริยเกษตรนะฮะเป็นข้อมูล ใหม่ที่ผมได้รู้ว่าจะผนวกกันระหว่างพุทธมณฑลพุทธอุทยานกับอริยเกษตรผนวกกันกลายเป็นพุทธมณฑลรวมกับอริยเกษตรก็ เขาจะได้มาคอยติดตาม ความคืบหน้าไปพร้อมๆกันครับ
พัฒนาแบบไปแล้วก็
ไม่รื้ออันนี้จะเป็นองค์ที่อยู่หน้า
แต่ว่าไม่เหมือนแล้ว
จะไม่เหมือนแล้วครับ
ไม่เหมือนงั้นเราต้องส่องภาพจากมุมนี้ไป
ใช่ครับ
มุมนี้ว่าทางเข้าด้านหน้าแล้วเรามีพระองค์เล็กองค์จำลองแล้วต่อด้วยองค์ใหญ่
ของเดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็นซุ้มแต่ตรงนี้กลายเป็นองค์พระจำลองไปแล้ว
จะเอาไฟโดรนด้วยไหมโดรนไม่มีที่จะเอาโดรนปีใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวมีข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวผมส่งให้ทีมภูมิต่อนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็จะได้ไปช่วยกันพัฒนาต่อครับ
แล้วก็เอาเรื่องของที่ช่างเปาส่งมาเรื่องต้นไม้เรื่องนกที่ต้องเอามาลงว่าจะลงตรงไหนกันก่อน
คือตอนนี้500,000ที่คร่าวๆได้ประมาณ250 ต้น
ไม่ท่านจัดซื้อต้นไม้ถ้ามีรายการดอกต้นไม้มาแล้วด้วยนะ
แต่ว่าเมื่อกี้
ตอบได้ปะ
ถามช่างเปาแล้วเขาบอกปรับได้
โอเค
คือไม่ต้องฟิกตามเรา
ครับเชิญทีมงานทุกท่านครับถ่ายรูปเลยครับผม ครับมันมีไล่ระดับอยู่ 3-4 ระดับนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ
สวัสดีครับ
เชิญไล่ระดับนะครับด้านหน้าอีกสักหนึ่งแถวได้อยู่ครับผม
โอเคครับผมก็ บรรยากาศตอนนี้ครับก็เป็นการเก็บภาพ ผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งตัวเก็บ วิดีโอตัวไปพร้อมๆกันเลยครับ
กล้องไหนบอกด้วยเด้อ กล้องเลยว่า มองคนละทางเนี่ย
สวัสดีครับ
โส อะไรนะเสาไฟอ่ะที่ท่านปลัดกระทรวงขออาจารย์หนากับอาจารย์ต้น ชื่ออาจารย์อ่ะ ไปเข้าหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินอาจารย์หนาครับ กระเป๋าเดินว่าอะไรอ่ะ กระเป๋าไปเลย ฉะนั้นเราต้องเล็ง
รองผู้ว่าก็มาตัวนะฮะ อ๋อประปาแม่ใจ การนี้ทีมงานของช่างเป้าครับกรมชลประทาน
ของเกษตรอยู่ตรงไหน อยู่นอกนี่เหรอ
ครับนอกนี่
อ้าวเหรอ
ไปอีกเป็นกิโล
ของเกษตรนะ
บ้านควายใช่ไหมครับ
ควายที่ว่าผ่านมา
อยู่ไกลจากนี่ไปอีกเป็นกิโล
โอ้คนละส่วนกันเลย
ครับแผนที่ก็อยู่ตรงนี้
อันนี้ที่พักเราอยู่
ที่เราอยู่
ตรงนี้คือ ถ้าไปที่หลวงพ่อว่าจะ ทำอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะใช่ไหมอ๋อ แต่ใบพลูมันแค่นี้ไอ้ควายที่เราไปดูตรงนี้ อ๋อคนละอย่างกัน
คนละอย่าง
นอกใบพลู
ที่เนินดิน เลยไป เนินดินไกลๆ
อะไร
อุทยานนี้
อุทยานนี่ผมเข้าใจ ไอ้ที่ส่งนะ อารยเกษตร ไม่ต้นไม้ที่มีต้นอะไรบ้าง
อาจารย์สวัสดีครับ
เป็นไง
สบายดีสบายดีครับผม เมื่อวานไม่ได้ติดตามอาจารย์เลย
ไม่เป็นไร
ช่วยปลูกหญ้าแฝก
เข้าใจ
ครับ
ได้ข่าวว่าจะมาเป็นชาวหนองเล็งทรายด้วยนะ
ครับ
อาจารย์โก้ครับ
โอ้ใบพลูมันถึงก้อนนี้ไง เพราะอารยเกษตรกับ อารยเกษตรต่างหาก กี่ไร่ อันนั้นเป็นโครงการอารยเกษตรเป็นของมหาดไทย สร้างภูวิลล่าลง
โอเคครับผมเดี๋ยวเอาพัก กิจกรรมที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจไว้ตัวอีก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านควายครับ สวัสดีครับ